คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น บ่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมหรือน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่บ่ดูดกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับ พบกับผม Mc69 นะครับ วันนี้เราจะมากับเกมแม่มดนะครับ อ่า เปิดมาที่ สองร้อย ช่วงนี้อากาศหนาวเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ มีเงินมีทองแต่สุขภาพไม่ดีก็ไม่ไหว โอเคครับ เคเข้า ตอดไปเล่นๆก่อนนะครับ ที่สองบาทไปเรื่อยๆก่อน ดูเชิงมันก่อน ว่ามันจะเข้าดีไหม ถ้าเข้าดีเราค่อยเพิ่ม ถือว่าแตกเรื่อยๆนะ แต่ก็ยังขาดทุน <laughs> โอเค มับ อ้าว โบนัสเข้าเร็วเหลือเกินครับ ได้ ยี่สิบหก บาทกับโบนัส ไม่เคยเล่นครับ อ่า สุ่มครับ ให้เรากดสุ่ม อันนี้ ว่าเราจะได้ตัวไหน แล้วเราก็คงไปหมุนลุ้นต่อมั้งครับ คงคล้ายๆเกมอื่น อ่า ได้ถัง ถังปลาแดกนะ โอเค ฟรีสปินสิบครั้ง โอ้โห รอบแรกมาถังเข้าเลยครับ ยี่สิบเอ็ด บาท อ่า โอเค ถือว่าผ่านเกมนี้ ลองเล่นได้นะเพื่อนๆ ผมคิดว่า work work น่าลองอยู่นะครับ เปิดสองบาท อ่า ถังเข้าสี่ถัง แปดร้อยขึ้น งงกันไหมล่ะ ผมยังงงเลย burn เล่นไป สองบาท แต่ได้แปดร้อย <laughs> เออ ถังนำโชค ถังปลาแดก โอเค แล้วเจ็ด spin เออ ถือว่าเข้าเร็วนะ ผ่านผ่านผ่าน ชอบชอบอย่างนี้เกมอย่างนี้ แจกดีๆ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Mc69 ด้วยนะครับ มีคลิปมีอะไรแนะนำให้ผมลองเล่นก็คอมเมนต์ได้เลย มีสูตรอะไรเด็ดๆก็บอกมา ผมจัดให้หมด ปล่อยเงินไหลนานๆครับชอบ ไม่กดเร็วเมื่อกี้ ปล่อยเงินมันไหลก่อน อ้าว ได้ free spin เพิ่มอีกสิบครั้งครับ แม่มดเข้าสามตัว เป็นสิบหกครั้ง โอ้ มานมาน
นี่ล่ะพี่น้องหมานไผหมานมัน
เป็นตาอยู่ จังสี่ สิบ บิ๊กวิน เท่าไหร่ครับ อ่า โอเค ไปต่อ เท่ากับเราไม่ได้ลงทุนอะไรนะ ตอดไปสองบาท ได้โบนัสแล้วก็ free spin อีก ยี่สิบแล้ว จบหนี้ผมก็พอเลยแล้วกัน ไม่ไปต่อแล้ว กำไรแล้วครับ ตอนนี้มีแต่ได้ครับ ได้เน้นๆ ไม่ต้องโลภมาก ได้เท่าไหร่ก็จบแค่นั้นครับ ไม่ต้องไปเล่นต่อแล้ว โอเค เหลือเก้าครั้ง มับ มับ อ๋อ ไม่เป็นไร ไปต่อ เจ็ดครั้ง ถือว่าได้ค่าขนมแล้วก็สบายไปครับวันนี้ บวกที่ เก้าร้อยสิบสาม บาท สี่ครั้งสุดท้าย มับ เอ สามครั้งสุดท้าย แม่มดเข้าอีก มับ เออ ฟรี สิบครั้งครับ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลย ยาวๆไป เอาให้มันถึงร้อยครั้งไปเลย ถังเข้า โอเค ได้เท่าไหร่ ยี่สิบ ก็ถือว่าน่าเล่นนะ เพื่อนๆ หรือว่าผมจะฟุกก็ไม่รู้ กดสองบาทไปไม่ถึงสิบห้าครั้ง สิบครั้งไหม ไม่น่าจะถึงนะ ตอดไปเล่นๆ แม่มดมาอีก เอ้า ฟรีอีกแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องนอนแล้ววันนี้ กำไรมาเรื่อยๆครับ โอ้ฟรี สี่สิบครั้ง แต่เสียดายนะ กดไปน้อย ถ้ากดเยอะนี่จะมันกว่านี้มากเลย กดแค่สองบาท เล่นสองบาทได้พันหนึ่ง มีที่ไหนครับ มีที่ไหน ลองได้นะ เกมแม่มด ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ Mc69 จะลงให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเรื่อยๆ เอาเกมแปลกๆมา แปลกๆ ใหม่ๆ ลองมันทุกเกมเนี่ย เหลือ สิบเอ็ด ครั้งครับ ผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยคลิปนี้ นั่งดูเงินไหลอย่างเดียวครับ ไม่ต้องลุ้นเสียอะไร ชิลไป ได้ถังอีกแล้วครับ ถังปลาแดก ยี่สิบบาท ยี่สิบห้า โอเค อ่า ไปต่อครับ ไปต่อ บวกที่ หนึ่งพันห้าสิบ แล้วครับ กับอีก ห้า สปินสุดท้าย จบนี่ผมก็ว่าจะพอแล้วนะ กำไรแล้วไม่ฝืนตัวเองครับ เล่นสองบาทได้พันหนึ่ง ถือว่าต้องพอแหละ กำไรละ ถ้าเพื่อนๆมีคลิปไหนมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ อยากให้ผมลองอยากอุลตร้าวิน อ่า อยากให้ผมลองเล่นให้ดู อยากให้อะไร เม้นบอกได้ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เปิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เบ็ดที่ สอง บาท คุ้มเกินคุ้มครับ ผมแนะนำให้ลองดูเกมนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย ให้ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ